รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉันสุวิญญานุ่นพันธ์ในรายการสถานีความคิด รายการที่จะเปิดมุมมองให้ท่านผู้ชมคิดรอบด้านมากขึ้นท่านผู้ชมคะด้วยสภาพภูมิอากาศของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกนั้นสูงขึ้นทำให้ปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆสภาพภูมิอากาศต่างๆนั้นเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะฝนตกน้อยลงหรือว่าน้ำท่วมนะคะเมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาประเทศไทยประสบกับภัยแล้งหรือเรียกว่าปรากฏการณ์เอลนีโญนะคะตอนนี้ค่ะเอลนีโญก็หมดไปแล้วนะคะตอนนี้ค่ะเรากำลังจะเข้าสู่ปรากฏการณ์ลานีญาค่ะซึ่งเอลนีโญและลานีญานั้นจะเป็นอย่างไรส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรนะคะเราจะมาสนทนากันในช่วงหน้าค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะสนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
อาหารทะเลฮารุกิ
ท่านผู้ชมคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณวันชัยศักดิ์อุดมชัยอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
สวัสดีครับ
ปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญามันส่งผลกระทบต่อประเทศไทยยังไงคะท่านอธิบดีอาจจะอธิบายถึงเอลนีโญก่อนก็ได้ว่ามันคืออะไรคะ
ครับปรากฏการณ์เอลนีโญเป็นปรากฏการณ์ที่กระแสน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วกระแสน้ำอุ่นจะมาทางประเทศ Southeast Asia
ค่ะ
หรือทางด้านแปซิฟิกตะวันตกนะครับแต่เมื่อเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญกระแสน้ำอุ่นนี้จะ
ค่ะ
ไหลย้อนไปทางด้าน มหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออก คือด้านอเมริกาใต้นะครับ
อืม
ซึ่งปรากฏการณ์เช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณ Southeast Asia และประเทศไทยเราเนี่ยมีฝนลดลง นะครับ
ค่ะ
หรือมีความแห้งแล้งมากขึ้น
อ่า
ขณะเดียวกันทางฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกทางด้าน
ค่ะ
อเมริกาใต้ก็จะมีฝนตกมากขึ้น
ค่ะ
และเกิดปรากฏการณ์พวกอุทกภัยขึ้นบ่อยครั้งนะครับ
ค่ะแสดงว่าตอนนี้ที่เราเกิดภัยแล้งเนี่ยมันมาจากเอลนีโญหรือเปล่าคะ
ครับ อย่างเช่นตัวอย่างปีห้า ปีห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด
ค่ะ
ต่อห้าสิบเก้า
ที่ผ่านมาอ่ะสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็เป็นปรากฏการณ์เอลนีโญที่รุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นบริเวณ
ค่ะ
Southeast Asia ทั้งหมด
อืม
เราก็ได้รับผลกระทบนะครับ
ค่ะ
ก็จะเกิดความแห้งแล้ง มีฝนตกน้อยลง
อืม ค่ะ
มี ความแห้งแล้งมากขึ้นนะครับ
อืม เอลนีโญมันเป็นปรากฏการณ์ปกติของธรรมชาติไหมคะหรือมันเกิดจากภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นอะไรคะท่านดี
ปกติเอลนีโญที่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดเป็นวัฏจักรธรรมชาตินะครับปกติเราเฉลี่ยแล้วในในรอบ
ค่ะ
สิบ ปีจะเกิดประมาณ สอง รอบนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็คือเป็นเอลนีโญเป็นปกติแล้วก็เป็นลานีญา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นกลับมาเป็นปกติเป็นเอลนีโญแล้วเป็นลานีญาต่อไป
อืมก็จะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยแต่ความรุนแรงอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ละรอบ
ประมาณ ครับความรุนแรงก็จะไม่เท่ากัน แต่ละรอบอาจจะมีหนักมีเบามีอ่อนหรือมีปานกลาง
ค่ะ
หรือมีรุนแรงในในแต่ละรอบจะไม่เท่ากันครับ
ค่ะแสดงว่าเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาเราได้รับผลของเอลนีโญไปแล้ว
ครับ
จนถึงปัจจุบันเรื่องภัยแล้งที่เราฝนตกน้อยฝนไม่ตกตามฤดูกาลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคือเป็นผลของเอลนีโญ
เป็นผลของเอลนีโญครับซึ่ง
ค่ะ
เอลนีโญนี่หมดผลไปเมื่อต้นปี ห้าเก้า นี้เองนะครับขณะนี้กำลังปรับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเราคาดว่าในช่วงปลายปี
อืม
นะครับ ประมาณตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย
ค่ะ
จะเริ่มมีปรากฏการณ์ลานีญาเข้ามานะครับซึ่งตัวนั้นก็จะทำให้ในช่วงปลายปีเรา
ค่ะ ค่ะ
หรือต้นปีหน้าเราจะมีฝนเพิ่มขึ้น
ค่ะถ้าอย่างนั้นลานีญาเนี่ยจะมาพร้อมกับเอลนีโญหรือเปล่าคะมันเป็นวัฏจักรแบบไหนของธรรมชาติคะท่านอธิบดี
ก็เป็นวัฏจักรที่เป็นเป็นเหมือนกับ วงจรที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องกันนะครับ
ค่ะ อืม
เอลโนเป็นปกติ แล้วก็เป็นลานีญาแล้วก็ลาญาแล้วก็กลับไปปกติ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเอลโนเพียงแต่วัฏจักรแต่ละรอบเวลาจะไม่เสมอกัน
ค่ะ
อาจจะเป็น หก เดือน เป็น แปด เดือน เป็น สิบสอง เดือน หรือบางทีถึง สอง ปีนะครับ
ค่ะ
แล้วความรุนแรงถ้าเกิดมันเป็นระยะยาวๆ ความรุนแรงก็จะมากขึ้น
ค่ะและลานีญาคืออะไรคะ
ลานีญาคือปรากฏการณ์ย้อนกลับของเอลโนนะครับ ก็หมายความว่ากระแสน้ำอุ่นในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ย
อืม
จะเทมาทางด้านแปซิฟิกตะวันตกก็คือด้านด้านเซาท์อีสเอเชียเรา แต่มามากกว่าปกติ
ค่ะ อืม
นะครับ ก็เมื่อกระแสน้ำอุ่นเข้ามาก็จะเกิดการระเหยของไอน้ำจำนวนมาก เพราะฉะนั้นในประเทศเซาท์เอเชียหรือทางด้านแปซิฟิกตะวันตกเนี่ยก็จะเกิดฝนตก
ค่ะ
มาก
มาก
หรือมีความชุ่มชื้นสูงนะครับ
อืม ค่ะค่ะแล้วตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ลานีญา
คาดว่าในปลายปีนี้นะครับประเทศไทยจะเข้าสู่ลานีญาครับ
ค่ะ ค่ะและผลกระทบคืออะไรคะ
ผลกระทบก็คือประเทศทางเซาท์เอเชียเราในช่วงปลายปีนี้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น แต่สำหรับประเทศไทยเนื่องจากปลายปีเป็นช่วงฤดูหนาว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับยกเว้นภาคใต้ฝั่งตะวันออก
อืม
ซึ่ง ฤดูนั้นจะเป็นฤดูฝนของภาคใต้
ค่ะ
ตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นฤดูฝนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกเรานะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออก
อืม
หรืออาจจะรวมทั้งภาคใต้ฝั่งตกด้วย จะมีฝนมากกว่าปกติ
ค่ะ อืมถึงขนาดน้ำท่วมไหมคะ
ในพื้นที่ของภาคใต้เวลาฝนตกหนักๆมีน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่
ค่ะ
เนื่องจากเป็นพื้นที่ลาดชัน เพราะฉะนั้นการท่วมอาจจะไม่ไม่นานนักนะครับ
ค่ะ
แต่ก็จะมีผลดีก็คือมันเอลลานีญานี่ก็จะข้ามไปถึงปี หกสิบ
อืม
ซึ่งเราคาดว่าปี หกสิบ นี่น้ำในประเทศไทยจะมีมีมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นความแห้งแล้งที่เคยเกิดต่อเนื่องมาก็จะค่อยๆหายไป
กว่าปีที่ผ่านมา อืมก็เป็นสมดุลธรรมชาติที่จะมีน้ำมากขึ้นเป็นปกติค่ะ
นะครับ ถูกต้องครับ
และอย่างเมื่อปี ห้าสี่ ที่น้ำท่วมใหญ่เนี่ย มันเป็นปรากฏการณ์เอลนีโญลานีญาหรือเปล่าคะท่านอธิบดี
ปี ห้าสาม ห้าสี่ เป็นปรากฏการณ์ลานีญาที่รุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นความชื้นหรือฝนที่ตกในปีนั้นก็จะมีปริมาณสูงนะครับ
อืม ค่ะ
ประกอบกับมันเป็นปีที่ต่อเนื่องกัน เพราะฉะนั้นน้ำในอ่างในเขื่อนแล้วก็มีจำนวนมาก เพราะฉะนั้นฝนที่ตกลงมาใหม่ก็จะถูกระบายลงมาท้ายเขื่อน
ค่ะ
ก็จะเกิดการปัญหาเรื่องน้ำท่วมในในปีนั้นนะครับ
อืม ค่ะ ปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญาเนี่ย เอ่อ ได้รับผลกระทบกันทั่วโลกไหมคะท่านอธิบดี
พื้นที่ที่รับผลกระทบตัวนี้จะเป็นพื้นที่ที่ติดขอบของมหาสมุทรแปซิฟิก
ค่ะ
ครับ ก็คือแปซิฟิกตะวันออกก็ติดทางด้านอเมริกากลางถึงอเมริกาใต้นะครับ
อืม
ส่วนแปซิฟิกตะวันตกก็คือด้านเซาท์อีสเอเชียเรารวมถึงออสเตรเลีย
ค่ะ
นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในเขตโซนร้อนของมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้รับผลกระทบในทวีปเอเชียเหมือนเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
คล้ายๆ คล้ายๆกันเหมือนเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ และเอลนีโญและลานีญาเนี่ยมันจะมีทวีความรุนแรงเราคาดการณ์ได้ไหมคะว่าครั้งนี้มันจะรุนแรงกว่าครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่า หรือว่ามันจะน้อยลงหรือมันจะอะไรทำให้เรารับมือกับมันได้แค่ไหนคะ
โดยปัจจุบันนี้ข้อมูลพวกนี้เราสามารถที่จะคาดหมายได้นะครับว่ามันจะมีความแรงมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่เราอาจจะไม่ได้ในส่วนของความยาวนานว่ามันจะเกิดยาวนานแค่ไหนนะครับ
อืม
แต่โดยโดยโดยการดูข้อมูลจากจากอุณหภูมิของน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิก
ค่ะ
ดูข้อมูลของความชื้น ดูข้อมูลของกระแสน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกที่มีการเคลื่อนไหวกันอยู่นะครับโดยใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียมไทย
ค่ะ ค่ะ
สามารถตรวจสอบอุณหภูมิของน้ำทะเลแต่ละแต่ละจุดได้ เราก็จะคาดหมายว่าปรากฏการณ์เอลนีโญอย่างที่ผ่านมาเนี่ยจะหมดเมื่อไหร่
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้ก็โอเคปีนี้เราคาดได้ถูกว่ามันจะหมดในช่วงต้นเดือนต้นปีของปี ห้าเก้า นี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นปีปีปกติ
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันเราก็ดูข้อมูลในการที่มีอยู่เนี่ยเราก็สามารถคาดการณ์ว่าลานีญาจะเกิดประมาณปลายปีนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ความรุนแรงต้องติดตามก่อนว่ามันจะมีรวมรุนแรงมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ ที่ได้ข่าวว่าลานีญามาตั้งแต่มิถุนายนเนี่ยไม่ใช่ ตอนนี้คือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
นี่คือสภาพฝนปกติที่ที่ผ่านมาที่ตกมานี่คือสภาพฝนปกติใช่ไหมคะ
ครับ สภาพฝนในฤดูฝนปกติครับก็เพียงแต่ว่าปีที่แล้วเราเจอแล้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมีฝนตกมาก็เหมือนว่ามันจะเยอะจริงๆ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราตรวจสอบแล้วตลอดทั้งปีพื้นที่ส่วนใหญ่เพราะฝนใกล้เคียงกับค่าปกติอยู่ในเกณฑ์น้อยกว่าปกติด้วยซ้ำไปเพราะว่าต้นปีเรามีฝนน้อย
อืม อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนพฤษภาคมมิถุนาเรามีฝนมาปกติ นะครับเพียงแต่ว่าบางจุดอาจจะมีฝนหนัก
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากปีที่ผ่านมาอากาศร้อนจัด
อืม
เมื่ออากาศร้อนจัดเวลาเกิดพายุฝนฟ้าคะนองหรือพายุฤดูร้อนเนี่ย
ค่ะ
ความรุนแรงของฝนจะสูงนะครับเนื่องจากอากาศร้อนน้ำระเหยได้เยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้ำที่ระเหยจากจากบินจากมหาสมุทรทั้งหมดเนี่ย
อืม
ไม่ไปไหนนะครับตกลงมาสู่พื้นเพราะฉะนั้นขึ้นไปมากก็ตกลงมามากเพราะฉะนั้นความรุนแรงก็จะตามไปด้วยครับ
อืม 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 ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชมกันค่ะว่า แล้วสภาพภูมิอากาศในประเทศไทยเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร และได้รับผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างไรนะคะ ค่ะ ช่วงหน้าค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยอาหารทะเลฮารุกิ
กลับมาสนทนากันต่อนะคะ กับท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เมื่อกี้เราพูดภาพใหญ่เอลนีโญกับลานีญาไปแล้ว ทีนี้ประชาชนก็อยากจะรู้ว่าพยากรณ์อากาศในประเทศไทยเราเนี่ยความแม่นยำค่ะท่านอธิบดีมันแม่นยำมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับสำหรับประเทศไทยปัจจุบันนี้ความแม่นยำในการพยากรณ์อากาศอยู่ในเกณฑ์ยอมรับได้นะครับ
ค่ะ
โดยที่เราตรวจสอบหลังๆมาเนี่ยเราพยากรณ์อากาศได้ถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการถูกต้องนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเทียบกับบริเวณประเทศในเขตร้อนด้วยกันเราไม่ไม่แพ้ประเทศไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเอง
ค่ะ อืม
นะครับหรือว่าทางด้านออสเตรเลียในที่อยู่ในเขตร้อนใกล้เคียงกันประเทศเราก็ถือว่ายอมรับได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่มันกว้างไปไหมคะ อย่างเช่นฝนตกเป็นหย่อมๆ อย่างเงี้ยมันก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะ ตกลงมันหย่อมอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเราเราเราพยากรณ์เป็นรายจังหวัด
อืม
นะครับว่าว่าจังหวัดไหนบ้างฝนจะตกมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะจังหวัดไหนจะมากมีฝนตกหนักนะครับในอนาคตเมื่อระบบสมบูรณ์แล้วข้อมูลครบถ้วนเราจะพยากรณ์พยายามให้ลงไปถึงรายอำเภอและรายตำบลในอนาคตนะครับ
อืม ค่ะ อืม โอ้ทำได้ขนาดนั้นเหรอคะ
ก็ด้วยด้วยข้อมูลปัจจุบันนี้ที่มีมากขึ้นระบบคอมพิวเตอร์ที่ดีขึ้นนะครับซึ่งเราได้รับงบประมาณจากรัฐบาลมาในส่วนของติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ความเร็วสูงมาใหม่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งอยู่ในช่วงตอนนี้อยู่ในช่วงการการจัดซื้อจัดจ้างอยู่
อืม
นะครับถ้าเสร็จตัวนี้เราคาดว่าเราจะสามารถให้รายละเอียดลงไปจนถึงเขตระดับตำบลได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยความแม่นยำของการพยากรณ์เนี่ยมันอยู่ที่ซอฟต์แวร์ อยู่ที่เครื่องมือ
มันอยู่ที่ข้อมูลเป็นหลักนะครับข้อมูลจะต้องมากข้อมูลจะต้องถูกต้องแล้วก็ในส่วนของซอฟต์แวร์นั่นเราก็ต้องไปดูว่าซอฟต์แวร์ไหนเหมาะสมสำหรับพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับซอฟต์แวร์ในโลกนี้มีอยู่หลายสิบซอฟต์แวร์นะครับแต่ละประเทศก็จะมีซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับปัจจุบันในส่วนของ
ระบบ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อี ยู ในส่วนของสหภาพยุโรปก็มีส่วนของอเมริกาก็มีในส่วนของเอเชียเรามีของเกาหลีของจีนของไต้หวันก็มีอินเดียก็มีประเทศไทยเราก็มี
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ประเทศไทยเราตอนนี้เราใช้โมเดลทุกโมเดลที่มีอยู่ในโลกนี้เอามาเรียงกันแล้วก็เข้ามาดูแต่ละช่วงฤดูแต่ละฤดูกาลแต่ละโมเดลก็จะมีจุดอ่อนของของฤดูกาลเนื่องจากว่า
อืม ค่ะ
เป็นลักษณะของตัวเลขในคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นมันก็จะสม่ำเสมอคงที่ไป
ค่ะ อืม
แต่เราจะต้องมาปรับลงกับภูมิประเทศประเทศไทยด้วยนะครับเราเลือกดูว่าโมเดลไหนเหมาะสำหรับประเทศไทยในช่วงฤดูไหนๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเราดำเนินการอยู่นะครับ
ค่ะอย่างในต่างประเทศอะค่ะ เราจะรู้ว่าอ่ะช่วงสายฝนจะตก แล้วก็ตกจริงทุกคนก็จะพกร่มออกจากบ้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะแม่นได้ขนาดนั้นไหมคะ
ปัจจุบันเราพยายามจะจะจะให้ได้ขนาดนั้น แต่เนื่องจากว่าประเทศที่พูดเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศในเขตหนาว
ค่ะ
นะครับ เพราะเขตหนาวเป็นลักษณะพยากรณ์อากาศด้วยระบบมวลอากาศ ซึ่งสามารถบอกได้ ผมก็บอกได้ว่าว่าญี่ปุ่นจะโตเกียวจะตกกี่โมง
อืม
โดยดูจากการเคลื่อนตัวของมวลอากาศนะครับ
ค่ะ
อเมริกาแถวนิวยอร์กแถววอชิงตันนี่ก็แม่นยำ แต่ถ้าลงไปแคลิฟอร์เนีย
ค่ะ อืม
หรือฟลอริดาซึ่งเป็นเขตร้อนเหมือนเราเนี่ยก็ไม่ได้ดีกว่าประเทศไทยนะครับ
อืม
พายุเคลื่อนมายังบอกไม่ได้ว่าจะเข้าฟลอริดาหรือหรือว่าเข้าแคลิฟอร์เนีย
ค่ะ
ซึ่งพื้นที่มันใหญ่โตมโหฬารนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นความยากของเขต
อ๋อ
tropic หรือเขตของเขตร้อนนะครับซึ่งเราจะพยายามพัฒนาลงไปพยายามที่จะระบุว่าฝนจะตกในพื้นที่ไหน
ค่ะ อืม อืม
ในช่วงใด ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็จะบอกได้ว่าอย่างกรุงเทพมหานครในช่วงบางฤดูเราก็จะบอกได้ว่าฝนจะตกในช่วงบ่ายค่ำ
ค่ะ อืม
นะครับ อย่างช่วงนี้ฝนส่วนใหญ่ก็อยู่ช่วงบ่ายค่ำซึ่งเป็นลักษณะของภูมิประเทศนั้นๆนะครับ
ค่ะ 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 แล้วอย่างเอ่อพยากรณ์อากาศช่วงนี้ สมมุติจะช่วงเอ่อหน้าฝนนี้ของของประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ
ฝนจะจะตกมากเท่าเดิมกว่าปีที่แล้วไหมคะ หรือว่าจะเป็นยังไงคะ
ในปีนี้
ค่ะ
ก็ต่อเนื่องจากจากที่เราบอกว่าปีนี้เป็นปีที่หมดอิทธิพลของเอลนีโญ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้ฝนจะมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เพราะเป็นปีปกติก็จะมากกว่าปีที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็จากการคำนวณของเราเนี่ยคาดว่าจะมากกว่าค่าปกติเล็กน้อย ค่าปกติหมายถึงค่าเฉลี่ย
ค่ะ
สามสิบ ปีนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้เราคิดว่าฝนจะดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของความแห้งแล้งแต่ถามว่าเยอะจนกระทั่งถึงทั่วไม่ไหม้แล้วครับ
อืม
เพราะว่าภาคที่ผ่านมาน้ำในแหล่งเก็บน้ำต่างๆเราไม่ว่าจะเป็นอ่างในเขื่อนต่างๆเนี่ยมีน้อย
อืม ค่ะ
นะครับ มีอยู่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้เราอ่างต่างๆยังรับน้ำได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาน้ำท่วมใหญ่คงไม่เกิดนะครับ
อืม ค่ะ
จะมีปัญหาคือในที่ลุ่ม
อืม
ที่ลาดชันเชิงเขาเรื่องของน้ำป่าที่ลงมาเนื่องจากว่าเราทำลายลักษณะนิเวศไปหมดแล้ว
ค่ะ อืม อืม
ต้นไม้ไม่มี
ค่ะ
ไม่มีตัวดูดซับน้ำไม่มีตัวยึดดิน เพราะฉะนั้นฝนที่ตกทุกครั้งตกหนักๆในบนภูเขาจะเกิดลักษณะน้ำป่า
ค่ะ
ซึ่งสังเกตได้ง่ายคือน้ำจะมีสีขุ่นหรือสีแดง
ค่ะ ขุ่น
แล้วก็มาเร็ว
ค่ะ หลากมา
มาเร็วก็ไปเร็ว
อืม
แล้วพอเลิกตกปั๊บบริเวณนั้นก็จะแห้งแล้งกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าไม่มีตัวต้นไม้ที่ยึดหรือที่จะดูดไอ้น้ำเอาไว้นะครับ
อืม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถพยากรณ์ได้ว่าเราควรจะเพาะปลูกอะไร เราควรจะมีอ่างเก็บน้ำหรือไม่ หรือว่าเราวางแผนการผลิตการเพาะปลูกไว้ได้ทั้งหมดเลยสิคะ ถ้าเราแม่นยำกันขนาดนี้
ก็ในอนาคตถ้าข้อมูลเราพร้อมนะครับ เราก็จะสามารถที่จะเลือกพืชที่ปลูกในแต่ละฤดูกาล
ค่ะ อืม
ในแต่ละปีที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งจะให้ผลประโยชน์ที่สูงกว่านะครับเพราะแต่ละปีนี้อย่างที่บอกว่ามันมีวัฏจักรเอลนีโญลานีญามาเพราะฉะนั้นบางปีแล้งบางบางปีน้ำมาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะการเลือกเพาะปลูกพืชที่เหมาะสมกับฤดูกาลนั้นๆ
ค่ะ
ในพื้นที่นั้นๆแล้วก็ในช่วงเวลาใด
อืม อืม อืม
ก็จะให้ผลประโยชน์ที่คุ้มค่ากว่า ไม่ต้องมีความเสียหายเนื่องจาก
อืม
น้ำท่วมหรือว่าเกิดภัยแล้งนะครับ
อืมไม่ใช่แค่ว่าปลูกข้าวนาปีข้าวนาปังไม่ใช่อย่างนั้นอยู่แล้ว เฉพาะพืชไปเลยว่าอ่ะหน้าฝนก็จริง แต่ว่าหน้าฝนปีนี้น้ำแค่ไหน
ครับ ปีนี้น้ำน้อยอาจจะเลือกปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยหน่อยนะครับ
อืม ค่ะ
หรือปีนี้น้ำน้อยเพราะฉะนั้นงดงดนาปังได้ไหมปลูกเป็นพืชผัก หรือพืชตระกูลถั่วพืชเสริมดินอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
นะครับ ซึ่งมันอาจจะได้ผลดีกว่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าพืชที่ปลูกมาเนี่ยเนื่องจากคนปลูกไม่มากนะ
ค่ะ
ราคามันก็จะดีกว่า
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยามีความสำคัญมากต่อทุกๆอาชีพเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คนไทยก็สนใจเรื่องพยากรณ์อากาศมากขึ้นใช่ไหมคะท่านอธิบดี
ครับตอนนี้คนไทยเราสนใจเรื่องพยากรณ์มากขึ้น สังเกตได้ง่ายๆก็คือในช่วงฤดูที่เป็นฤดูฝนฤดูเนี่ย
ค่ะ
เว็บไซต์ที่เราเข้ามาเนี่ยบางครั้งล่มเพราะคนล็อกเข้ามาเยอะมากนะครับแล้วก็สังเกตจากเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาเยอะมาก
<laughs> ค่ะ อืม
บางท่านอาจจะโทรแล้วโทรไม่ติด
ค่ะ
เพราะว่าเบอร์คนรับสายมีจำกัดนะครับ
อืม อืม
ซึ่งเราพยายามปรับปรุงในส่วนตรงนี้ มีแอปพลิเคชันในมือถือให้ท่านสามารถดูได้
ค่ะ อืม
ท่านเปิดขึ้นมาท่านอยู่เชียงรายท่านก็จะขึ้นว่าอุณหภูมิเชียงรายเท่าไหร่ มีพยากรณ์ที่เชียงราย
ค่ะ อืม
ท่านอยู่ที่นครศรีธรรมราชท่านก็เปิดมาท่านก็จะดูข้อมูลของนครศรีธรรมราชได้เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็พยายามผ่อนการโทรเข้ามาถาม โดยท่านสามารถจะดูข้อมูลได้เองนะครับ
ค่ะ อืม
อนาคตก็จะปรับลงไปจนถึงขั้นกลุ่มอาชีพนะครับท่านอาชีพประมง
ค่ะยังไงคะ อืม
ท่านต้องการดูข้อมูลเกี่ยวกับการเดินเรือหรือการเรื่องอากาศเรื่องลม ท่านก็ดูในส่วนข้อมูลตรงนั้น ท่านเพาะปลูก
ค่ะ
ท่านก็ดูในส่วนตรงนี้ท่านท่องเที่ยว
อืม เรื่องฝน อืม
ท่านก็จะดูเรื่องจากจากจุดนี้นะครับ ก็พยายามแยกอาชีพลงไป
อืม
ซึ่งน่าจะสามารถทำให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น
อืม อันนี้ก็จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้มากขึ้นเยอะเลย เพราะว่าตอนนี้
ครับ
แม้แต่ล้างรถยังเช็คเลยค่ะวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า
ก็ก็เป็นข้อมูลที่จริงๆในต่างประเทศเขาใช้อยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ประเทศไทยในอดีตเราอาจจะด้วยความสบายของเรานะครับ
ค่ะ อืม
ก็คือเปียกก็ไม่เป็นไร
ฝนตกก็ไม่เป็นไร
ฝนตกก็เปียกเดี๋ยวก็แห้งซึ่งจะต่างต่างกับในต่างประเทศเพราะในเขตหนาวถ้าคุณออกไปโดนฝนเปียกเดี๋ยวหิมะตก
อืม
คุณอยู่ไม่ได้แน่นอน
ค่ะ
นะครับ เพราะน้ำฝนในเสื้อผ้าคุณจะกลายเป็นน้ำแข็ง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงต้องสนใจ
ค่ะ
ขณะที่คนไทยเราปัจจุบันนี้ก็เห็นความสำคัญเรื่องภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นบ่อยมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะให้ความสนใจมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ทำให้เราต้องปรับปรุงงานที่จะรับความต้องการประชาชนให้ให้ทันสมัยด้วย
ค่ะ ซึ่งจริงๆกรมอุตุก็ตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือก็พร้อมแล้ว แล้วก็สามารถจะบริการประชาชนได้อย่างที่ท่านอธิบดีบอกว่าต่อไปอาจจะเจาะจงถึงอาชีพด้วยซ้ำ
ครับก็ก็เป็นเป็นแนวแนวคิดที่เรารับนโยบายมาจากทางรัฐบาลด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องการที่จะให้เราเจาะจงไปอาชีพเพื่อว่าสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าในความสามารถของระบบคอมพิวเตอร์ระบบอะไรทุกวันนี้มันสามารถที่จะทำได้
ค่ะ อืม ก้าวหน้า ก้าวหน้ามากเลยช่วงนี้นะคะ
ครับ
แล้วแอปพลิเคชันต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ อุตุนิยมวิทยาแต่ก่อนก็มีบางคนเขาบอกว่าไม่ค่อยแม่นนะคะเดี๋ยวนี้แม่นยำขึ้นเยอะนะคะ
ครับ
จากเครื่องมือเครื่องไม้ที่ทันสมัยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ คุณวันชัย ศักดิ์อุดมชัย อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะ วันนี้เวลาของรายการสถานีความคิดหมดลงแล้วค่ะ ดิฉันสุวิญญานุ่นพันธ์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ